เผยสัมภาษณ์ตำรวจร.10 ทรงตีลังกาม้วนหน้ากลางดงคอมมิวนิสต์ท่านไม่มาตายหมด วาสนาหนาน่วมเผยสัมภาษณ์ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษฐานบ้านหมากแข้งในหลวงรัชกาลที่ 10 ส่งม้วนหน้ากลางดงคอมมิวนิสต์ในปฏิบัติการทางยุทธวิธีถ้าท่านไม่มาตายหมด เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2565 วาสนาหนาน่วมผู้สื่อข่าวสายทหารได้มีการเผยคลิปสัมภาษณ์ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ปฏิบัติการณฐานบ้านหมากแข้งด่านซ้ายจังหวัดเลยกลางดงคอมมิวนิสต์เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2519 เล่าวันประวัติศาสตร์ในหลวงรัชกาลที่ 10 เมื่อครั้งเป็นร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเสด็จไปกอบกู้สถานการณ์เมื่อคอมมิวนิสต์ปิดล้อมโรงเรียนหมู่บ้านและฐานตำรวจ ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดเลย 1617 ต่างทำใจกันแล้วว่าคงตายเพราะตายไปครึ่งหนึ่งแล้วเสบียงใกล้หมดหอก็ถูกยิงตกชาวบ้านมาส่งเสบียงก็โดนยิงแต่ที่สุดแล้วในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงรับสั่งให้ร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเสด็จมาช่วยกอบกู้สถานการณ์พร้อมราชองครักษ์ 7 นายนั่งฮอมาลงแต่ฮอลงจอดไม่ได้เพราะพื้นที่เขาไม่มีพื้นราบจึงต้องฮอปทรงกระโดดลงทางยุทธวิธี ทุกอย่างอยู่ในสายตาตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ 1617 ที่ประจำบนฐานบ้านหมากแข้งจนนาทีที่พระองค์ตีลังกาม้วนหน้าทางยุทธวิธีเข้ามาในฐานพร้อมปลดอาวุธปืนของตำรวจออกมาดูอย่างคล่องแคล่วทรงมีรับสั่งว่าเราก็เป็นทหารนักรบคนหนึ่งไม่ต้องใช้คำราชาศัพท์อาหารการกินก็ทรงเสวยเรชั่นที่มีอยู่ข้าวผัดเนื้อกระป๋องที่ร้อยตำรวจโทปัญญาเล็กประชาตำรวจนปภ 1617 นำไปเทน้ำร้อนใส่และทอดไข่ดาวถวาย ทรงเสวยได้หมดด้วยไม่แค่นั้นร้อยตำรวจโทสุวินวิริยวัฒน์เล่าว่าถ้าในหลวงรัชกาลที่ 10 ไม่มาในวันนั้นพวกตนคงไม่มีวันนี้เหมือนคนกำลังจะจมน้ำแล้วพระองค์ท่านมาช่วยถ้าในหลวงไม่มาก็คงไม่มีพวกเราและบ้านหมากแข้งในวันนี้ นอกจากนั้นทรงอ่อนโยน เมื่อเห็นพระจันทร์สว่างเต็มดวง เมื่อทราบว่าจะเป็นวันลอยกระทงจึงทรงใช้ดอกไม้ลอยน้ำแทนการลอยกระทง